จากตรงนี้เข้าไปกี่กิโลครับ
จากตรงนี้ไปประมาณ2 กิโลครึ่ง
2 กิโล
ครับ ถนนคอนกรีตประมาณกิโลเราเหลืออีกประมาณเดินประมาณ2 กิโลครึ่ง3 กิโลครึ่ง
ครับ
จากปากทาง เป็นถนนคอนกรีตแล้วครับ
หอบเลย1 กิโลเศษ ต้องขึ้นรถเครื่องแล้วครับไม่ไหวแล้ว นี่ครับทางขึ้น
เอาหรือตะกี้ตรงนั้น
เอาเลย
เดี๋ยว
อันตรายอย่างเลย ดูทางสิครับ ผมไม่สามารถขึ้นได้รถได้ซ้อนท้ายและรถได้นะครับ เอาไป ดูทาง เดี๋ยวดูทางขึ้นมา เดี๋ยว เมื่อกี้ขึ้นมา เอาไปต่อ หนึ่งสองเดี๋ยว เอาไป ไปต่อ สุดยอดเลยคันนี้สุดยอดเลยจริงๆครับ นี่คือหยวกครับหยวกอ่อน
หยวกอ่อนค่ะ
เดี๋ยวลองไปทำแก
เอามาแกงค่ะเอามาแกงคั่ว
งคั่วนะ
กับไก่ค่ะ
กับไก่
กับไก่ค่ะ เนี่ยค่ะต้นมาจากต้นหยวกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มา
ครับ
ผมเวียงข้างหลังวะ
ข้าวครับผม
ผมอยากทอดเกลือขึ้น นี่ใช่
เดี๋ยวก็ต้องเรียกหลุมไหมอ่ะ
ตอนนี้ชาวคณะก็ ทำกิจกรรมสำรวจ พื้นที่ครับเขาวังชิง
มาค่อยๆครับค่อยๆครับ
ค่อยๆนะครับค่อยๆ
ไอ้บางช่วงนั่นคือทยอยไปที่คนก็ได้แต่ว่า
ครับดูนะครับเราขึ้นเนินมาลงเนินนะครับ ตรงนี้เป็น
ลบหน่อย
เส้นทางนี้เส้นทางเดียวใช่ไหม
ครับเส้นทางเดียว
เป็นเส้นทางเดียว นี่ขาไปกำลังไปที่ถ้ำเชิญครับ
นี่คือทางดั้งเดิม
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาขึ้นกันทางนี้ไม่มีรถขึ้นมาไม่ได้ต้องเดินขึ้นลง
ต้องเป็นทางเท้าเท่านั้นนะครับ
ไปตามเท้าเลยครับเอาเลยสตาร์ท
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
มาเลยครับ
ครับก็เดี๋ยวเราขึ้นบน ไป ครับ โอเคไป ตอนนี้ เอาโถงหน่อยตอนนี้เข้าไปอีกที่จุดแคบหน่อยนึง เอาใส่มันนั่งวันนั้น
ก้าวไปไกลที่สุดได้ถึงไหน คนที่ก้าวไปไกลที่สุดได้ถึงไหนได้ถึงไหนแหละ
ไม่ครับก็มาเยี่ยมนี่ก็ครับ
เดี๋ยวไม่ติดปานมาแล้วติดปานมาแล้ว2 โล 2 กิโล จากนี้ไป2 กิโล ยอดเลย
ตอนนี้ก็ตัดแล้ว
นี่เป็นการ หัวหน้าก็บอกให้อยู่แค่นี้ เราเข้าไป
พอรู้เรื่องแล้ว ไปเรียกก้อนนั่งก็ได้แบบเบิร์ด
จากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนเลยก็ได้
ที่นวลเนี่ยเดี๋ยวลงไปมันก่อนลงไปหมางก่อน
ดูสภาพคนที่เข้าใน <laughs> ค่อยๆครับค่อยๆ
นี่มากับมีปากมีอะไรปลอกหมดเลย เนี่ยกับ ร้อยบนหินครับนะ แกใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่า เอาไปพวกเขาคนยิงไม่เข้านะยิงไม่เข้า
หลวงปู่หลวงพ่อหลวงทวดอะไรต่างๆที่เขาวังชิงก็ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาให้มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้า แล้วก็ช่วยดลจิตดลใจให้เรา ช่วยร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะพัฒนาตรงนี้ไม่ได้มาทำลายแต่มาพัฒนาก็คงจะรักษาสภาพคงไว้อย่างนี้แหละให้ลูกหลานได้ขึ้นมาบูชาหลวงปู่ทวดบ้าง ให้เป็นไปตามความประสงค์ความตั้งใจของเราทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันในคืนนี้วันนี้แล้วก็จะร่วมกันในโอกาสต่อไปขอบุญบารมีของเราทั้งหลายเหล่านี้จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลายใดอย่าได้เข้าใกล้เบียดเบียนบีตาเจริญอยู่ด้วยพรหรืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารคุณสมบัติจงมีแก่ท่านผอ.และทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
คือธรรมสุวรรณมีสมบัติสำคัญคนท่านคอยรักษา ข้าวหลามเกิดจากภูมิปัญญา
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification.
และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับ และก็ติดตามทุกช่องทางของ P-SAGA ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กราบไหว้บูชา ทวด
เขาวังชิง